สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสุนะคะ ในกลุ่มวิชาศิลปะนะคะ รายวิชานาฏศิลป์ไทย ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะนักเรียน นักเรียนจะได้มาเรียนรู้กันว่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั้น มีอะไรบ้างนะคะ แบ่งออกเป็นกี่แบบนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้กันเลยนะคะ เอานักเรียนพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐาน ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะเรียน ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนี้นะคะเรียนเราจะใช้ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ทุกวันนี้มนุษย์เราเนี่ยใช้ท่าทางประกอบ การดูแลหรือบางครั้งมีการแสดงสีหน้าท่าทาง ความรู้สึกนะคะ เพื่อเน้นความหมายด้วยนะคะในทางนาฏศิลป์ไทย ภาษาท่าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นภาษาพูดนะคะ โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมานะคะ เป็นภาษาพูดโดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่จะอาศัยส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะ มือกิริยาต่างๆ การเดินการวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือเป็นกิริยาที่ทุกคนเห็นว่านี่คือเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ และเราจะได้เรียนแบบท่าทางธรรมชาติเพื่อให้รู้ให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ในการปฏิบัติท่าทางภาษาท่านะคะ ซึ่งภาษาท่านี้จะแบ่งออกเป็นทางนาฏศิลป์นะคะ นักเรียนจะได้แบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ 1. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์โดยใช้แทนคำพูดนะคะ ปกติทุกคนเราเนี่ยใช้ในการสื่อสารแต่ละวันนะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะต้องใช้คำพูดสื่อสารระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ ให้เข้าใจว่าเราควรทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แต่ในนาฏศิลป์ไทยได้ดัดแปลงมานะคะ เช่นแทนที่จะพูดว่าฉันจะไปตลาดในนาฏศิลป์ไทยเราจะไม่พูด แต่เราจะใช้กิริยาท่าทางเหมือนภาษาใบ้นะคะนักเรียนปฏิบัติ พอเราปฏิบัติแล้วผู้ชมจะต้องตอบคำถามเราได้ว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ หรือนักเรียนจะไปดูการแสดงนาฏศิลป์ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนจะได้รู้พื้นฐานนะคะ และก็สามารถ รับรู้ว่าตอนนี้ตัวแสดงนักแสดงกำลังแสดงอะไรอยู่นะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์โดยใช้แทนคำพูดนะคะเช่นตัวฉันนะคะ ตัวเธอ หรือท่าน หรือว่าปฏิเสธหรือไม่นั่นเองนะคะเรียนหรือสั่งให้ไป สั่งให้มานะคะนี่คือเป็นภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดนะคะแต่จะใช้กิริยาท่าทางในการสั่งนะคะไม่ได้ใช้ปากเราพูดนะคะ ต่อไป2นะคะนักเรียนภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะซึ่ง แทนอิริยาบถหรือกิริยาอาการของมนุษย์นะคะในการแสดงต่างๆนะคะในการเคลื่อนไหว แบบไหนก็แล้วแต่นะคะเช่นการยืน การเดินการนั่งนะคะ ในปกติของมนุษย์เราเนี่ยเราจะทำด้วยความ สบายใจคือทำยังไงก็ได้นะคะขอให้เดินได้ยืนได้นั่งได้นะคะแต่ในนาฏศิลป์ไทยก็จะเลียนแบบมาจากธรรมชาติของมนุษย์เรานะคะแต่จะให้มีลีลาท่าทางที่สวยขึ้นอ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะซึ่งให้เหมาะกับเป็นการแสดงของนาฏศิลป์ไทยนะคะซึ่งเป็นมารยาทที่ดีงามของไทยเรานั่นเองนะคะนักเรียน 3. ภาษาท่าทาง นาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะทุกคนเนี่ยนักเรียนไม่ว่าจะ เด็กผู้ใหญ่หรือคนชราก็แล้วแต่นะคะ การแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึก จะไม่เหมือนกันนะในแต่ละคนนะคะในแต่สิ่งแวดล้อมหรือในสถานการณ์ต่างๆนะคะอารมณ์คนเราเนี่ยแต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันเลยนักเรียนเช่นดีใจ นะคะ วันนี้วันเกิดเราแม่ซื้อของขวัญให้เราดีใจมากเลยนะคะดีใจในที่นี้ก็ยิ้มขอบคุณนะคะหรือ พี่ชอบมาแกล้งเราเสียใจมากเลยเสียใจในที่นี้เราอาจจะร้องไห้นะคะ หรือโกรธ ที่พี่ทำกับเราแบบนี้เราไม่ชอบนะคะหรือ โศกเศร้า ที่จะมีสิ่งอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะหรือ การแสดงอาการที่อาย หรือฟัง หรือใครกำลังทำอะไรที่ไหนเรากำลังมองอยู่นะคะซึ่งมันเป็นกิริยาที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในนาฏศิลป์ไทยนะคะเรียนมันเป็นกิริยาที่เราจะต้องใช้เป็นพื้นฐานในนาฏศิลป์ไทยนะคะถ้านักเรียนไม่ทราบถึงอารมณ์ความรู้สึก อิริยาบถกิริยาต่างๆหรือ มารยาท ที่ใช้แทนคำพูด กิริยาต่างๆนะคะพวกนี้นักเรียนต้องเรียนรู้พื้นฐาน เพื่อที่จะ ไปเรียนรู้ในสิ่งที่มันยากขึ้นนะคะนักเรียน อันนี้แค่พื้นฐานนะคะนักเรียน นักเรียนจะได้รู้และ ปฏิบัติได้นะคะ วันนี้ครูจะมาสอน ภาษาท่าที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ นักเรียนคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยแล้วนะคะ พอคร่าวๆ แต่วันนี้นักเรียนจะต้องเรียนภาษาท่าที่ เราต้องฝึกวันนี้นะคะ มีอยู่5ท่านะคะ คือ1ท่าสูญสิ้นในนาฏศิลป์ไทยนะคะ เราจะปฏิบัติยังไง หรือท่าปกป้อง นะคะ 3ท่ากลัดกลุ้มใจ 4ท่ารัก 5ท่าเจริญรุ่งเรืองนะคะท่าพวกนี้นักเรียน จะยากขึ้นตามระดับชั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องฝึก นะคะ ฝึกเยอะๆ เพราะนักเรียนได้เรียนพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะ นักเรียนมาดูท่าแรกเลยนะคะ คือท่าสูญสิ้นนะคะนักเรียน โดยการแบมือทั้งสองข้างนะคะ กางแขน มาข้างๆนะคะ ออกไปข้างๆให้สุด ขนานกับลำตัวนะคะ ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างก็ แบนะคะ หงาย ท่านี้ก็คือท่าสูญสิ้นหรือตายนั่นเองนักเรียนนะคะ ลองใหม่นะคะ นักเรียนคว่ำมือแล้วก็แผ่มือออกลากไปขนานกับลำตัวนะคะ นี่คือท่าสูญสิ้นหรือว่าท่าตายนะคะ ได้ไหมคะเรียนเอาลองอีกครั้งนะคะ ก้าวเท้าซ้ายค่ะ คว่ำมือค่อยๆแบมือออกนะคะ แบออกไปขยายกับลำข้างลำตัวนะคะ ไปอยู่ข้างลำตัวเลย แบมือออก นะคะท่าสูญสิ้นหรือว่าท่าตายนะคะ ได้ไหมคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะเรียน ท่าที่สองคือท่าปกป้องนะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้น นี่นะคะ แล้วงอข้อศอก เข้าหาลำตัวมือทั้งสอง กดปลายนิ้วลงนะคะ แล้วเราก็ย่อลงนิดนึง อันนี้ก็คือแทนความหมายว่าปกป้องคุ้มครองนะคะนักเรียนเอาใหม่นะคะ มือนะคะ หักมือ สองข้างนะคะ ฝ่ามือหันเข้าหาหน้าเราตัวเรานะคะ แล้วก็หักข้อมือนะคะ นี่คือท่า ปกป้องหรือคุ้มครองนะคะนักเรียน ได้ไหมคะท่าสูญสิ้น ทำไงคะ ลองสูญสิ้นอีกครั้งหนึ่งแบมือ นี่คือสูญสิ้นนะคะ หรือ ท่าปกป้อง ปกป้องคุ้มครองนะคะ ต่อไป ท่ากลัดกลุ้มใจนะคะ ท่ากลัดกลุ้มใจยกมือสองข้างขึ้น หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะ ข้อศอกยกขึ้น ทั้งสองข้างนะคะเหยียดตึง แล้วใช้ปลายนิ้วแตะที่หน้าอกเบาๆนะคะ แทนความหมายว่าเรากัดกลุ้มใจในตัวละครกัดกลุ้มใจนะคะเนี่ยกัดกลุ้มใจนะคะ เนี่ยกล่อมไหลนิดนึงนี่กัดกลุ้มใจในนาฏศิลป์ไทยนะคะ ได้ไหมคะเรียนเอาใหม่นะคะกัดกลุ้มใจ แตะที่หน้าอกเบาๆนะคะ คือกัดกลุ้มใจ ไม่สบายใจนะคะนี่คือ ท่ากัดกลุ้มใจของตัวละครนะคะต่อไปอีกท่าคือท่ารัก ท่านี้ตัวละครจะชอบแสดงนะคะท่ารัก มือทั้งสองประสานที่ ฐานของไหล่นะคะ รัก นะคะ ได้ไหมคะ ต่อไปอีกท่าคือท่า เจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านี้จะใช้บ่อยหรือว่าท่าบัวบานนะคะเรียนเขาเรียกก้าวเท้าไปเอาทำท่ามือโกยขึ้นไป ยกขึ้นหักข้อศอก มือทั้งปลายมือนะคะนักเรียนจะเฉียงเฉียง หักข้อมือลงแบมือนะคะ เหมือนท่าขอพรเนี่ยขอพร นะคะส่วนมากจะใช้ในเพลงรำอวยพรต่างๆนะคะ แต่นี่คือท่า เจริญรุ่งเรืองทำท่าโกยขึ้นไปหรือจะจีบ แล้วก็สอดขึ้นไปนี่ก็ได้นะคะได้สองแบบนะคะ สรุปนะคะวันนี้นักเรียนต้องเรียน ภาษาท่า5ท่านะคะ ที่เราควร จะฝึกนะคะท่าสูญสิ้น นะคะ ท่าสูญสิ้น ท่าปกป้อง ท่ากัดกลุ้มใจ ท่ารัก หรือท่าเจริญรุ่งเรือง ได้สองแบบนะคะ หรือเจริญรุ่งเรือง ได้ไหมคะนักเรียน นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะทำท่านิ่งๆให้นักเรียนดูนะคะเผื่อนักเรียนจะได้ปฏิบัติตามนะคะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนคะ เป็นไงบ้างคะ ได้เรียนเกี่ยวกับภาษาท่า ที่นักเรียนต้องฝึก วันนี้นะคะ ท่าพวกนี้เหมาะกับนักเรียนนะคะ คือท่าสูญสิ้น ท่าปกป้อง ท่ากลัดกลุ้มใจ ท่ารัก ท่าเจริญรุ่งเรือง ท่าพวกนี้จะใช้ในการแสดงมาก จะใช้ ท่าทางพวกนี้แสดง นะคะ ในทุกๆเพลงส่วนมากจะมีนะคะ คือท่าสูญสิ้นก็เป็นท่าที่ เราใช้ทั่วๆไปนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าท่านี้คือท่าสูญสิ้น ในนาฏศิลป์ไทยเขาเรียกท่าสูญสิ้นหรือท่าตาย ตัวละครตัวนี้ตายแล้วอะไรนะคะ นี่คือท่าทางในนาฏศิลป์ไทย หรือ ท่าปกป้อง นะคะ เราจะปกป้อง ท่านหรือใครก็แล้วแต่เราก็จะทำท่านะคะ ถ้านักเรียนท่าพื้นฐานนักเรียนจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เขาปกป้อง คุ้มครองนะคะ ให้ตัวละครตัวนั้น อยู่ยังไงอยู่ยังมีความสุขนะคะ หรือส่วนมากจะเป็นตอนท้ายของเพลงท่าปกป้องนะคะ หรือท่ากลัดกลุ้มใจ อันนี้ตัวละคร แสดงอาการ ไม่สบายใจนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบไม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือถ้ากลัดกลุ้มใจไม่สบายใจอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยจะแสดงท่านี้นะคะ หรือ ถ้ารัก ตัวละครแสดงความรู้สึกต่อกันนะคะ รักกัน ส่วนมากแสดงท่านี้นะคะ พร้อมกับความสีหน้าที่อายนะคะ หรือท่าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านี้ก็ใช้บ่อย นะคะ ในนาฏศิลป์ไทยใช้ประกอบท่ารำต่างๆเนี่ยหรือท่าขอพร ส่วนมากจะใช้ในการรำอวยพรเยอะท่านี้นะคะ ทั้งหมด 5 ท่านี้นะคะ นักเรียนฝึกให้ได้นะคะจำไม่ได้ ว่าแต่ละท่าปฏิบัติยังไงนะคะ แต่เมื่อนักเรียนเรียนพวกนี้แล้ว นักเรียนก็ไม่ลืมคำ นาฏยศัพท์พื้นฐานด้วยนะคะนักเรียน เช่น ตัวฉัน ตัวเธอ ตัวท่าน ปฏิเสธ ยิ้ม ดีใจยิ้มหรือดีใจเดียวกันนะคะนักเรียน ดม เสียใจร้องไห้ อาย ฟัง มอง หรือท่าปฏิเสธ ท่าโศกเศร้า หรือเศร้าโศกนะคะ หรือท่ารักนะคะ ท่าพวกนี้เป็นท่าที่นักเรียนเรียนมาบ้างแล้วนะคะ ครูก็เลยคิดว่านักเรียนสามารถเอาท่าพวกนี้มาคิดประดิษฐ์ดัดแปลงนะคะ ในการเรียนครั้งต่อไปได้นะคะ ในการเรียนประกอบเพลงต่อไปนะคะ เพื่อสามารถเอาท่าพวกนี้มาใช้ประกอบได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนครูให้นักเรียนนะคะปฏิบัติ เมื่อนักเรียนปฏิบัติได้แล้ว นักเรียนถ่ายรูป ใน 5 ท่านี้นักเรียนท่าสูญสิ้น ท่าปกป้อง ท่ากลัดกลุ้มใจ ท่ารัก และท่าเจริญรุ่งเรือง ครูให้นักเรียนเลือก 4 ภาพ โดยนักเรียนถ่ายขณะที่ทำท่า หรือสมมติท่านี้ท่าเจริญรุ่งเรืองทำท่าแล้วก็ให้คุณแม่คุณพ่อถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ 4 ภาพนะคะนักเรียน ครูจะได้รู้ว่านักเรียนปฏิบัติได้หรือไม่นะคะ โดยนักเรียนส่งมาตามแพลตฟอร์มที่ครูให้ไปนะคะ และก็ส่งตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนต้องสามารถปฏิบัติได้นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานนาฏศิลป์จริงๆเลยนะคะ ที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ นักเรียนต้องเรียนพื้นฐานภาษาท่าพวกนี้ให้ได้ก่อน และจะสามารถรำได้เก่ง รำสวยงามถูกต้องนะคะครูคิดว่านักเรียนทุกคนต้องทำได้นะคะ และหวังว่าโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูสุขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติท่าทางนะคะ ถ้าไม่ได้นักเรียนลองเปิดมาดูใหม่นะคะ ภาพที่ครูปฏิบัติให้นักเรียนดูนะคะ ลองฝึกเรื่อยๆนะคะ ฝึกช้าๆ เอาสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ครูสุขอพอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ